จากการทดลองที่ผ่านมา เราจะทราบว่าคานมีความยาว หนึ่งร้อย เซนติเมตร และขวดหนัก หก นิวตัน ขวดที่หนึ่งห่างจากจุดหมุน สามสิบ เซนติเมตร ขวดที่สองห่างจากจุดหมุน ยี่สิบ เซนติเมตร เราอยากจะทราบว่าระยะห่างจากจุดหมุนถึงขวดที่สามมีค่าเท่าไหร่ เราจึงแทนค่าที่ไม่ทราบด้วยตัวแปร x วิธีการหาค่าตัวแปร x ใช้สูตรซิกมา m ทวนเท่ากับซิกมา n ตาม จะได้ หกคูณสามสิบ บวก หกคูณยี่สิบ เท่ากับ หกคูณ x จะได้ สามร้อย หารด้วย หก เท่ากับ x จะได้ x เท่ากับ ห้าสิบ เซนติเมตร ดังนั้นจะได้ค่า x ยาว ห้าสิบ เซนติเมตร